สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็มาจัดเมนูครัวริมทงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ หลังจากเฮาใส่เบ็ดเฮาได้ปลาดุกมานะครับพี่น้องผมกำลังย่างอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้สิลาบปลาดุกสู่พี่น้องกินแซ่บๆนำกันครับผม กับนี่ครับผมบรรยากาศ ยิ้มทงยิ้มทาคือเก่าแหละครับผม เดี๋ยวสิลาบจัก3โตนะครับพี่น้องสิ ลาบแบบ สูตรคุยนะพี่น้องสูตรคุย <laughs> มื้อนี้มากินข้าวแซ่บๆนำกันครับเดี๋ยวเบิ่งปลาดุกเข้าหน่อยครับผมไก่สุกแล้วครับผมย่างไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมมาเบิ่งกันครับ ผมย่างไว้3โตเนี่ย สิลาบ แซ่บๆสู่พี่น้องกินเดี๋ยวมันสุกแล้วครับเดี๋ยวสิเอาหม้อน้ำปลาแดกมาข้างแทนบัดนี้ ปิ้งปลาสุกแล้วพี่น้องข้างหม้อต่อ หม้อน้ำปลาแดกเฮาครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องฟักแล้วสุกแล้ว มันนี้เขาสิเอาแบบเหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่ม น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก โคเดะจังหน่อย พริก เอ้าใส่หลาย ขัวก็ขัวพี่น้อง แบบเหนียวนุ่ม ตามด้วย ปลาจังหน่อย ผงนัว นี่ครับผม ผัก เครื่องเขาเตรียมไว้ลงไว้เลยครับ นะนาวจักหน่อย มักสมหลายก็ใส่หลายครับพี่น้องนาว แล้วแต่ กะละมังใหญ่ๆเลยพี่น้องมันนี่ แขนอันตัน แซ่บบัดนี้นี่ ซีมก่อน <laughs> มันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง ลาบปลาดุก จะค้ำกันนะ <laughs> เว้ย แซ่บพี่น้อง
ไม่ใกล้ โอ้ หน้ามันคือเหล่คือหมา
แม่นหยังคือนอนดิ้นแน่งๆๆๆ เอ้า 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 อ้าว พี่น้องเบิ่งกับข้าวเฮามื้อนี้มีลาบปลาอย่างเดียวครับพี่น้อง เต็มระบบเลย ผักเฮาสิมีใบยอดบักตูม ยอดบักตูม พริก บักเขือ ลิ้นฟ้า สะเดา บักถั่ว สะโดนครับพี่น้อง ผักเต็มระบบเลย <laughs> ผักหลายแฮงนะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ลาบปลา เดี๋ยวซิมพี่น้อง มันจะค่ำ ลาบแบบลาบคุยๆครับ สุดยอดพี่น้อง ยอดแฮง กินข้าวครับบัดนี้ เต็มระบบ พี่น้องกินข้าวได้พ่อบัดนี้
มา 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 พี่น้องเด้อ มากินข้าวเด้อบาดนี้ หลายมื้อหลายเว็นแล้ว พุ่นน่ะข้าว ข้าวเกี่ยวมือดอก บ่ได้เอารถเกี่ยว มันแหละ มันดำ
พี่น้อง ลาบปลาดุก
เฮ็ดแปลกๆเพิ่น
เอ้ย
ไปไว้อันนั้น นี่บักลิ้นฟ้า
แซ่บเนาะ รุ่นนี้ซื้อขวดหน่อยมาไว้เนี่ย ลืมเลย ลงไปแล้วลงไปลงไป ลงไปแล้ว
ลงไปลงไป
เออท่านแหละ
มีหมาเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาลงไปลงไป ลงไปอ่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งลงไป ลงไปลูกเออ
หนังลงมาใช่ไหม
นอนถ่าคือหมูเขาน่ะ
ลาบไปลูกพี่น้อง
กับลูกโดดจักบาทกันนะ
คือกับคนไปกิน
พี่ปล่อย
ผมทั่วกับปลูกสารปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย มียาจังเม็ดบ่ฉีดยา โหดน้อง
นกกระบอกหัว
เสียงห้องเสียงอะไรนี่
เครื่องบินพี่น้องเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ถ้าสมัยเป็นหน่อยๆนี่แล่นใส่เด้ได้ยินเสียงทงหน้า บ่เคยเห็น
โดนหรอไม่ได้ยินเขามา รัฐมนตรีนายกไปเลยวุ่น คน บับ
ตำรวจเซ่บ่ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ทหารพี่น้อง
แผนร่อนสิ
สำรวจเซ่ครับ พี่น้องแต่เป็นหน่อยแลนน้ำเนี่ย
สารของสิเป็นที่มันคุณเนี่ย หนามันค้างไว้ ล้างปล่อยเนี่ยว่ามีมันไม่อย่างเลยมั้ง โอ้แซ่บพี่น้องลามาดู
มีปลาพี่น้องคมดิ
บ่ทันเผ็ด
ขมแซ่บแซ่บพี่น้องบ่ต้องเผาเลยกินเลย
ป้าจะควรรู้เรียนหรอก
นี่สะเดาพี่น้องสะเดา
อื่นอบรมโอประชุมน่ะสิเอาสมุดไปปรับของเขาอยู่ แล้วก่อน
นี่ครับ
วัดนี้
แซ่บพี่น้องใส่ลูกโดดกันนะ
ได้อยู่
เก็บ
เก็บตัวไป
สามตัว เนาะในห้าตัว ปนนะ ปน เหลือสามตัวลาบ ปลาดุกไอ้พันสิ่ง อยู่ลำพูอะไร
น่าอยู่สารสงฆ์มีบ่เนาะ
มีป่ะ มี
อยู่ในบ้านนี่บ่มีเลย
น้ำบ้านก็มี เพราะว่าปล่อยหลายดูอยู่ ว่าที่มันถือดีอ่ะ
ไปดูได้มันแซ่บตัว บ่รู้มันดำมันแซ่บ
เผ็ดพี่น้อง
บักถั่วปลอดสารพิษ บ่ได้ปลูกยากบ้านมันก็แท้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
หดน้ำมันบัด
ใส่พริกเข้าไปเพิ่งหลายหน่วย หน่วยมันแข็งคือสิแก่ นี่หน่วยแบบนี้เผ็ดแห้งบ่หน่วยกลมๆโอ้ย ให้ออกบาดเห็นพี่น้องเป็นไร โอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้นอยู่นี่เผ็ดแห้งกลมๆ ป้อม
พริกตลาด
อันนี้เข้านี่แหละ
มันแก่พริกตลาด พริกตลาดแซ่บนี่ขายเถอะ
บ่ โอ้ย โอ้ย
กระป๋อม ก็ผัก
ข้างในดิเผ็ดแนวมะกวาง เหงื่อม่วยเหรอ
เงี้ยหลง
ไปลง
อย่างงู
โอ้ยอันฟองงู บักลง <laughs> เอเดะซิดงูไปใส่ดินตาย <laughs> มันจับขาบซิดเนาะ ซิดแล้วมันเด่นไปทั้งบักหลงบักหลงแลน
โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บแต่ยังมื้อเช้าเนี่ย นี่เขาเลยกับพักกันเด้
เผ็ด ให้พริกไปร้านมาเถอะ นี่ครับพี่น้องอาหารบ้านๆเฮา ดังฟืนดังไฟขึ้นครับ กินง่ายๆ
คนอีสานเขาคืออยู่เบิดกูภาคเลยเนาะ
คนอีสานเฮาอยู่เบิดเพราะว่าคนอีสานเฮา
ขยัน
ขยันแล้วก็อดทน
ไปอยู่ไสไปอยู่เบิดกูจังหวัดเนาะ
อยู่ได้เบิดทนทุกสภาพอากาศ
วนบ่ให้เขาคน ภาคกลางเขาเฮ็ดบ่ได้
บ่
เขาเป็นน้องคนได้นะฮะ
คนอีสานนี่เขาเอิ้นพลังสร้าง มีปี2 ปีที่แล้วพี่น้องน้ำท่วมฮอดไปเลย
เขาบ่ออกกำลังกาย
<laughs> ฮอดปีเกือบฮอดตีนบ้าน <laughs> ปีที่ว่าน้ำท่วมหนักๆอ่ะ หนูเนื้อนี่เสียเบิด ไปน้ำเบิด แต่ว่าปลาหลาย มันบอกว่า <laughs> เผ็ด คุยเอาเนี่ยพอแบบเนี้ย
เตรียมอพยพแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหลานอยู่ทั้ง เพิ่นมาสวมเพิ่นก็เป็นห่วง
หมู่บ้านที่อยู่ข้างๆกันเนาะพี่น้องบ้านน้อยดอนสมปอยพี่น้องทั้งนั้นท่วม แอ่แหล่เลย คันปีนั้นท่วมบ้านหนองบัวนี่คือสิท่วมเบิดมันม่วง
อืมบ่
โอ้นี่ก็สูงเลยครับมันเป็นโน่น
น้องห้างน่าดีอยู่อะไรเนี่ย มันสูง ห้องมันสูง
นี่สูงอยู่เพราะว่าหม่องนี้เป็นคลอง เออในคลองมันติดไม้สิเนาะพ่อไป คลองลงอันนั้น
มันตั้งไปเลยนะ
เออคลองครับอันนี้ก็เป็นห้วย เขาเอิ้นห้วยเชียงหำที่เขาไปหาปลา ครับพี่น้องสิพักกันลาไปแล้วได้ครับผมฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปต่อไปสิไม่หยังกับทารุณทาเบิ้งนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ